โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็ค จัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน ตรงนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่อง ใส่ไปไว้ให้ในหม้อนะครับ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย พลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ ส่วนกระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่แกะออกได้เลยครับ ก่อนจะใช้งานควรจะต้องแกะออกทุกครั้งนะครับ เพราะว่าถ้า เราไม่แกะออกแล้วเราใช้งานไป เมื่อโดนความร้อนและความชื้น จะทำให้กระดาษแกะออกยากมากครับ มาดูในส่วนของมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบ ไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ เวลามาคีบที่แบตเตอรี่ใช้แบตสิบสองโวลต์ ลูกเล็กหรือลูกใหญ่ก็ได้ครับ ขอให้เป็น สิบสอง โวลต์ แล้วก็ มาคีบ แบตเตอรี่ซีเรียสอย่างเดียวคือห้ามผิดขั้วเด็ดขาด ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ การทำงานสวิตช์จะเป็นสาม step ตรงกลางคือปิดครับ ถ้าเคาะมาขวามือจะเป็น ระบบไฟบ้านตามตัวเลขเลยครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีดำหมุนมาให้ตรงกันครับ ไฟแสดงสถานะสีน้ำเงิน ใบพัดสแตนเลส warning ครับ มอเตอร์สามารถปรับกวนเร็วได้ ถ้าแบตเตอรี่เคาะมาซ้ายมือครับ ตรงกลางคือปิด การล้างทำความสะอาดดึงสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออก แล้วก็ค่อยเช็ดทำความสะอาดธรรมดานะครับ ตัวชุดมอเตอร์ห้ามล้างน้ำเด็ดขาด ตัวนี้เป็นระบบไฟใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ทางร้านรับประกันชุดมอเตอร์ตัวนี้ให้หนึ่งปีครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องนี้ล้างน้ำได้เลย หม้อก็ยกล้าง เหมือนภาชนะทั่วไป ไม่ต้องไปยุ่งกับในส่วนที่เป็นน็อตนะครับ ก็คือยกล้างสกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ ในส่วนของหัวเตาแก๊สเป็นหัวเตาแก๊สสแตนเลส ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ เน้นเลยว่าแรงดันต่ำเท่านั้น แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้จะมีบอกว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง
ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดนะครับ ช่องตรงนี้ กรณีเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้เห็นไหมครับ มันขยับได้ ก่อนใช้งานก็ก้มลงมาดูแล้วก็ปรับให้สุด
มาดูการทำงานครับ ไฟที่ได้จะต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด จะเป็นเปลวไฟลอยแบบนี้ครับ แก้ไขง่ายๆ คือเปิดช่องอากาศให้สุด ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ เน้นว่าใช้ไฟแรงให้เต็มก้นหม้อครับ โอเคครับ